สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมาประจานนะคะน้องคนหนึ่งนะ เราไปดูกันเลย นี่นะคะก็จะเป็นน้องคนนี้นะ เดี๋ยวเราให้ดูกันไปนะ นี่นะ คนนี้นะ รูปนะคะ ชื่อไลน์ว่า
แอนนา A N ของอาจารย์
นี่นะคะ ตอนแรกนะคะน้องเขาก็โทรมานะแล้วก็โทรกับไลน์สายเลยนะคะแล้วน้องเขาก็โทรมาอีกสองนะคะแล้วก็ถามว่าทำไมไม่รับสายนะคะ น้องเขาก็ตอบว่า ตอนนี้อัดคลิปประจานอยู่ค่ะคือน้องเขาประจานเราไปก่อนนะคะเราก็เลยประจานคืนนะ แล้วน้องเขาก็พูดอีกว่ารับแล้วแต่พี่ไม่พูดอะไรเลยแล้วก็แค่ถามว่าช่องอะไรคะ น้องเขาว่า ทำไมเนาะคะหรอ โทรคุยกันเลยไหม แล้วก็โทรไปนะคะแล้วก็เราก็ไม่ได้รับสายน้องเขานี่นะคะน้องเขาก็ พูดอะไรมาไม่รู้นะเดี๋ยวเรามาฟังกันฟังเนี่ย โอเคนะคะฟังไม่ได้นะ น้องเขาว่าเราโทรไปแบบเราโทรแบบวิดีโอคอลนะคะน้องเขาบอกว่าห้ามเปิดวิดีโอคอลค่ะ นะคะเราก็ส่งรูปไปนะ น้องเขาก็โทรมาอีกนะคะ น้องเขาก็พูดว่ารับสายด้วยค่ะแล้วก็ตอบว่าค่ะแล้วก็ส่งไปนะส่งส่งส่งไปเลยน้องเขาว่าไม่บอกค่ะแล้วยังไงคะพ่อแม่ไม่สั่งสอนหรอ นี่พูดดีแล้วหรอเราก็พูดดีๆไปนะ ขอคุยกับพ่อแม่คุณหน่อย เออ ค่ะว่าสั่งสอนยังไงให้ลูกเป็นคน นี่ เป็นคนเป็นนี้ นี่ค่ะแล้วก็ส่งเสียงไปแล้วก็ แกล้งทำเบอร์โทรไปนะอันนี้นะคะน้องเขาก็ส่ง ไอ ดี ไลน์มา เนี่ยผู้ผิดค่ะน้องเขาก็ส่งช่องน้องเขามานะคะแล้วเขาว่านี่ช่องเราไปดูนะลงคลิปแล้วนะคะแล้วก็บอกว่าไม่เห็นนะแล้วน้องก็ส่งพิมพ์มาค่ะ แล้วก็ถามว่าวิดีโอชื่ออะไรนะคะ
จุบฮอเลยนะ จุบฮอเลยนะ
แล้วก็ น้อง ก็บอกว่า เข้าไปดู ในนี้ ค่ะ มันช้านะช่องเรามันช้าเนาะแล้วทีนี้ก็น้องเขาก็บอกว่า เอาเลยไม่กลัวอะไรคืออะไรแล้วก็พูดว่า จ้า ประจานและส่งคลิปมาดูด้วยนะคะเราก็จ้าอาอาเป็นนายเป็นทนายปู่เป็นทหารน้าเป็นข้าราชการคือแล้วทำไมเราไม่ได้ถามนะ แล้วก็เราก็ส่งคลิปเสียงไป คิดว่าประจานพี่จะทำให้พี่กลัว ไม่มีทาง ไม่ได้ให้กลัวค่ะ แค่ให้คนอื่นระวังพี่ทักมาจะได้บล็อก คืออะไร ค่ะน้อง เราก็ตอบไปนะ พี่ไม่มีทางกลัวใครค่ะ แล้วใครบอกว่าเรากลัวน้อง อะไรคะ ลบออกได้ไหม ทำไมล่ะคะ ขอร้องน้อง ลบออกนะ ตอบตอบ พี่ไม่กลัวแต่ให้ลบทำไมคะ เดี๋ยวรีบส่งคลิปไปให้ดูน้อง ตอนนี้ก้าวประจานอยู่ ตอบกลัว ไม่ได้กลัว นี่นะคะ แล้วก็ส่งรูปไปนี่ว่าโทรมากวนไม่ต้องโทรมานะคะ แล้วก็ไม่โทรแล้วเขาว่ารำคาญ อันนี้นะคะ ก็จบไปแล้ว รู้สึกว่าน้องเขาจะบล็อกเราไปแล้วนะ นี่นะคะ ค่ะ ก็ถ้าใครเห็นน้องคนนี้นะคะ ก็ขอให้ระวังกันด้วยนะคะ น้องเขาขายสกุชชี่ใช่ไหม เออ ถามเพื่อนอยู่นะ
แต่ก็แม่เขาเขาจ่ายเงินให้ก็ไม่เอาของให้เขานะคะ
ค่ะ
อุตส่าห์โอนไปแล้วนะคะตั้งสองร้อย
โอเคค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ
สองแสน
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
เงินสดได้เลยสิคะแต่